เชียงใหม่ลำพูน บ้านเชตวัน ทางนี้ก็งูเลื้อยเลยโอ้โห <coughs> โค้งไปโค้งมา โค้งดีจัง โอ้โหเจอ <coughs> เจอมังกรทองสีขาว โผล่ออกมาจากในป่า มังกรทองสีขาวซะด้วย <coughs> เลี้ยวซ้ายไปอำเภอป่าซางลำพูน เลี้ยวขวาไปดอยติแล้วก็ ไปเชียงใหม่หรือไปลำปางนะครับเลี้ยวซ้าย ไปป่าซางครับ ขวาไปดอยติ เราติดแล้วก็ ไปถึงทางแยกก็ เลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองเชียงใหม่เลี้ยวขวาก็ไปลำปาง ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ จะไป ถนนไปอำเภอบ้านโฮ่งนะไปป่าซางบ้านโฮ่งลำพูน แล้วก็ไปอำเภอลี้ เป็นถนนเส้น เชียงใหม่ ลำพูน ป่าซาง บ้านโฮ่งลี้ เป็นถนนสองเลน ถ้าช่วงไหนรถเยอะๆก็ลำบากหน่อยนะ สองเลน ถ้ารถเยอะแล้วก็แซงกันไม่ได้ก็ ต้องตามกันต้อยต้อยแล้วครับ โอ้รถอะไรเนี่ยพี่แตนน่ะ ใช่แล้ว ถนนสองเลนมันลำบากนะครับเวลาเราเจอรถไอ้ข้างหน้าที่ช้าๆเนาะ แล้วก็รถสวนทางมาก็มีครับมันก็แซงกันลำบาก ถ้าเป็นสี่เลนนั่นก็สบายเนี่ย นี่คือข้อจำกัดของถนนสองเลนครับ ตอนนี้ก็มีหลายพื้นที่ หลายเส้นทางที่พยายาม ขยายเป็นถนนเป็นสี่เลนเพื่อ ความคล่องตัวในการเดินทางในการจราจร เป็นสองเลนมันก็อย่างเงี้ยครับ ถ้ามันแซงไม่ได้ก็ตามกันไปอย่างเงี้ยครับ แซงยาก อะไรเอ่ย โอ้โหนั่งข้างบนดู <laughs> คันนี้จะเข้าแล้วหกล้อจะเลี้ยวละ หกล้อจะเลี้ยว ขวา ไปโลด ซี พี แรม โรงงาน ซี พี แรม อันนี้เป็นศูนย์กระจายสินค้า ของอะไรนะ ซี พี อ่ะ ของเซเว่น โอ้ดูสิว่าเราจะสามารถแซงพี่เบิ้มได้ไหม พี่เบิ้มเนี่ยแซงยากจริงๆเนาะ แซงพี่เบิ้มเนี่ยยากมากเลย มันเป็นรถพ่วงนะ แซงรถพ่วงนี้ไม่ใช่ง่ายนะ แซงพี่เบิ้ม แซงได้ป่ะโอ้โหข้างหน้ามา สำนักงาน อะไรเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนู่น อ๋อสี่เลนแล้วเป็นถนนสี่เลนแล้วโอ้โหสบายทีนี้สบายเลย เป็นสี่เลนแล้วมันสะดวกสบายหลายอย่างนะครับเนี่ย คือข้อดีของถนนสี่เลนนะครับ รถวิ่งช้าก็ชิดซ้ายไป ส่วนเลนขวาก็คันไหนไวก็จัดไปนะ นี่ครับ นี่คือข้อดีของถนนสี่เลนนะครับแซงพี่เบิ้มได้แล้ว ถ้าไม่มีสี่เลนคงแซงพี่เบิ้มไม่ได้อะไม่ได้แซงพี่เบิ้มอะ ไปเลยทีนี้นะ ถ้าตรงไปก็เข้าลำพูนนะครับเนี่ย ไปลำพูนไปเชียงใหม่เส้นในนี้ก็ได้นะถ้าไปเส้นต้นยางนะ ถ้าไปถนนเส้นต้นยางก็ ถ้าตรงไปเนี่ยก็เข้าลำพูนแล้วก็ ไปเชียงใหม่เส้นไปสารพี เรียกว่าสายต้นยาง เส้นต้นยาง ไม่ใช่สิเลี้ยวเลี้ยวซ้ายสิ <laughs> เลี้ยวซ้ายเข้าลำพูน ไม่ใช่แยกนี้แยกหน้านู่นนั่นเนี่ยไม่ใช่แยกนี้ ผิดพลาดนิดหน่อย ไฟแดงนี้ไปแล้วก็ไฟแดงหน้าอีก เลี้ยวซ้ายเข้าลำพูน ไฟเขียวแล้วโอ้ยเบิ่มแซงเราแล้วนะเมื่อกี้เราแซงมันมามันแซงเราแล้ว โอ้ยเบิ่ม เลี้ยวซ้ายไปลำพูนนะครับ เลี้ยวขวาไปเชียงใหม่ ลำปาง <coughs> เลี้ยวขวาไปเชียงใหม่ลำปาง ซ้ายเข้าลำพูน แยกป่าสัก ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกป่าสักนะ นี่มันศูนย์มิตซู ลิมเม่ง จั่วมิตซูเหมือนกันนะ อ่านยากนะ จะไปลำพูนก็เลี้ยวซ้ายนะครับอันนี้เราเลี้ยวขวาจะไปเชียงใหม่นะครับ แยกป่าสัก เชียงใหม่ลำปาง เขากำลังจะทำตรงนี้ทำถนนใหม่นะ เนี่ยซ้ายมือเนี่ยทางขวาก็ทำทางซ้ายก็ทำนะ ทำใหม่หมดเลย โอ้ข้างหน้ามีทางรถไฟ เดี๋ยวเราต้องข้ามทางรถไฟแล้ว เกิดรถไฟมาสนุกเลยแน่เนาะ เนี่ยทางรถไฟ เบาๆหน่อย มันสะเทือนมากเนี่ยโอ้บึกบึกบักบึกบัก ทางรถไฟ ไปเชียงใหม่ เลี้ยวซ้ายนะครับไปเชียงใหม่เลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปลำปาง นี่ เลี้ยวขวาไปลำปาง ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกดอยตินะครับแยกดอยติ ไม่มีดอยชมนะครับมีแต่ดอยติ ติอย่างเดียวไม่ชม นี่ก็เป็นถนนสาย ลำปางเชียงใหม่นะครับถนนสี่เลน มันสี่เลนตลอดทางตั้งแต่ลำปางถึงเชียงใหม่นะเป็นถนนสี่เลน